หน้าทูเซ
โอเคป้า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 
กิมจ
วันนี้
ี
จามินกับเจ้าเมือง
เขาจะเขียน
มาทำอะไรลูกมาอะไร
เขาจะเขียนรางไม้
มากรุงเทพอภิวัตรเหรอลูก
หรือก็อยู่เกาหลีแต่เย็นคือพูดไม่เอา
โอเคเนี่ยมากรุงเทพอภิวัตรเนี่ยมากันทุกคนเลยสนุกไหมบิน เห็นไหมมานั่งด่าโค้ยคนบ้านนอกมานั่งรถไฟกูตายเลย ฮะ หนุ่มบ้านนอกไงเจ้าเมืองนะ มามาที่สถานีกลาง กรุงเทพอภิวัตรเลย
ครบทุกที่สาย
ออกได้นี่ไงเราออกใช้ประตูหัดนู้นทำนู้นไปนู้นโอเค วันนี้เรา
โอ้ยเขาไม่เปิดประตูนี้
เจ้าเมืองมาทำอะไรลูกมาดูรถไฟแค่นี้เหรอ
พามินมาดูรถไฟ
ฮะมานี่ดิมันจะมาดูรถไฟแค่นี้เหรอ โอ้ย มาดูรถไฟแค่นี้เหรอลูก โอเคเราวันนี้เรามาพามาดูรถไฟนะครับเลยมาดูรถไฟสถานีกลางบางซื่อ
โน่นพี่นางอยากดูที่
นู่นจะไปดูนู่นนะครับ โอ้อยากดูรถไฟมาก วันนี้ เขาอยากดูรถไฟ
เดินไปทางโน้นจะถ่าย
เดินไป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 เลยนี่ห้องน้ำลูก เจ้าเมืองเคยเคยขึ้นรถไฟไหมไม่ลูก
ไม่ไม่อันนี้ที่ขับ
เออนี่ที่ขับรถไฟลูก ที่ขับรถไฟ
อันนี้เขาสมัยก่อนมันจะ
อันนี้ที่ขับรถไฟลูกที่ขับรถไฟ เห็นไหม
แต่อันนี้เขาไม่ขับแล้วใช่ไหม
อ่านี่ที่ขับรถไฟอันนี้เขายังไม่ไปไหน
เขาจะ
อย่าไปทำลูก เอาโผล่โผล่หน้า
โผล่หน้าดิโผล่ว่านี่เอ อ่ะป๊าป๊าจะจะเลื่อนกล้องนะป๊าป๊าจะเลื่อนกล้องเอฟ เอฟ อ่าเลื่อนกล้องเลื่อนกล้อง
เล็กเป็นราง
อ่าเห็นไหม
เปียก
อ่าป๊าป๊าให้
เปียกขนาดมันล้ออะไร
วันนี้พามินกับเมืองมา
มาเที่ยวรถไฟ
มาเที่ยวรถไฟครับดีใจไหมลูก
ดีใจ
ดีใจเห็นรถไฟแล้วนะ เห็นรถไฟแล้วนะ
เห็นรถไฟก็
เจ้าเมืองเห็นรถไฟยัง หันมาดิโอเคยังนี่นี่ขึ้นรถไฟไปอุบลไหมลูกไม่ต้องขึ้นเครื่องบินละไป
ไม่
ประมาณสิบสองชั่วโมงไปไหม โอเคครับ วันนี้จาเมืองกับจามิน เขามาดูรถไฟที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ มาทำไมก็ไม่รู้ครับ มาดูรถไฟ มาดูรถไฟสนุกกันลูก โอเค โอ้โหรถวันนี้เรานั่งกี่คนนะรถคันนี้ รถเล็กๆหนึ่งคันเรานั่งกันแปดคนนะครับเป็นไง
แม่หันสิไปบอกเงี้ยว่าไหนแล้ว
เออเห็นไหมโอ้โหวันนี้เราอยู่บนทางด่วนพาจามินไปดูรถไฟอ่า
ไปสิเงี้ยมันอยู่บางเงี้ย
เป็นไงครับเป็นไง โอเค ร้อนไหมร้อนไหม โอเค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 